ต่อมานะครับเราจะมาเขียนตัวหน้าต่างนะครับ เราก็ไปเลือก layer Window นะครับ นี้เราลองหัดเขียนไปก่อนนะครับ โดยการใช้เส้นตัดนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัววงกบนะครับ เริ่มต้นที่เขียนวงกบก่อนนะ แล้วก็ใช้คำสั่ง offset นะครับ ความหนาของวงกบก็ 5 เซนนะครับ แล้วก็พิมพ์ .05 นะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ตัวเส้นนะครับ แล้วก็ขยับไป นะครับ ตอนนี้เราจะได้วงกบมาแล้ว เส้นที่ผมเขียนนี้ตัวนี้เป็นเส้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องลบทิ้งนะครับ เราก็ไปเลือกคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อวาดตัววงกบ นะครับ คราวนี้หน้าต่าง สมมุติว่าหน้าต่างเราจะเขียนหน้าต่างเป็นลักษณะบานเปิดนะครับ 60 เซนนะครับ เราก็ไปเลือกคำสั่ง offset นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าจุด6 เซนนะครับ ไป นะครับ ตอนนี้ก็มีช่องของหน้าต่างนี้ขนาดเท่ากับ 60 เซนนะครับ แล้วเราก็ Copy นะครับ Copy วงกบตัวนี้นะครับ ไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อเลือกวัตถุเสร็จแล้วก็คลิกขวาเพื่อจบคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นให้ไปเลือกเส้นอ้างอิงนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ ตัววงกบมาอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ วงกบเรียบร้อยนะครับ โดยที่มีช่องเปิดเท่ากับ 60 เซนนะครับ เราเขียนเส้นบริเวณตรงกลาง หมายถึงว่ามีตัวบังใบไว้นะครับ แล้วก็ เขียนตัวหน้าต่างนะครับ เห็นว่าตัวหน้าต่างนั้นก็ต้องมีขนาดของบานเท่ากับ 60 เซนเหมือนกันนะครับ เรา ใส่ตัวเลขก็ได้ครับ .6 นะครับ คราวนี้ความหนาเท่าไหร่นะครับ ความหนาก็ประมาณ .03 นะครับ ก็เลื่อนมาทางแนวตั้งแบบนี้นะครับ ก็ ไปจบเส้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเขียนสัญลักษณ์ของการเปิดนะครับ เปิดบานเราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ใช้เขียนเส้นโค้งนะครับ ก็คือ arch โดยการเขียน แบบ 3 จุดนะครับ จุดแรกที่จุดมุมปลายก่อน แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ปลายของวัตถุอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวหน้าต่างมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy นะครับ หน้าต่าง ไปใช้ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเรา ได้หน้าต่างเรียบร้อยนะครับ เราลองมาใส่ลายผนัง นะครับ เราก็มาเลือกใช้คำสั่งตัวนี้ครับคำสั่ง hatch คำสั่ง hatch นั้นจะทำการใส่ลายผนังนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรากลับไปสร้าง layer ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับการใส่ลาย ครับสร้าง layer ใหม่ layer hatch นะครับ แล้วก็ไปเลือกสีนะครับ เอาเป็นสี เทาแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คำสั่ง hatch นะครับก็คือการใส่ลายผนังนะครับ มีให้เลือก 2 แบบนะก็คือเลือกวัตถุนะครับ หรือว่าการจิ้มเข้าไปในพื้นที่ว่างนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกใช้แบบ จิ้มไปในพื้นที่ว่างนะครับ พอเรา พื้นที่ว่างที่เราต้องการจิ้มถูกจิ้มเรียบร้อยก็จะ ผนังก็จะถูกใส่ลวดลายเรียบร้อยโอ้เราลืมไปว่าเราจะต้องเป็น ตัว layer ของ hatch นะครับ เรามาเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะครับ คือ คลิกที่วัตถุแล้วก็มา เลือก layer ที่เราต้องการก็ได้เราจะ ใส่ลายผนังต่อเนื่องไปนะครับ เรามาเลือกที่ตัวคำสั่ง hatch ก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกลวดลายนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ สามารถจิ้มได้ต่อเนื่องนะครับ เมื่อเราจิ้มเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกขวาเพื่อจบคำสั่งนะครับ ตอนนี้ผนังของเราก็จะมี ลวดลายเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราลองมาใส่ตัวหนังสือกันดูนะครับ เพื่อที่จะระบุว่ามันเป็นห้องอะไรนะครับ เรามาพิมพ์ ภาษาไทยนะครับ เป็นศาลา อเนกประสงค์นะครับ สามารถพิมพ์ได้เลยเหมือน Microsoft Word เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาสีตัวอักษรสีอะไร สมมติผมต้องการตัวอักษรสีขาวนะครับ ก็ไปคลิกเลือกสีขาวนะครับ พร้อมกับขนาดด้วยนะครับ 0.3 ให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับเลื่อน ตรงนี้ไป เมื่อพอใจแล้วก็กด close ด้านบนนะครับ ก็จะปรากฏตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการรู้ระยะห่างนะครับของ ตัวหน้าต่างกับตัวเสานะครับ เราก็มาเลือก ตอนนี้ผมไม่มี layer ที่เป็นตัว dimension นะครับ ใช้ layer 0แทนละกันนะครับ แล้วก็มาคลิก ที่ระยะนะครับ ตอนนี้ผมจิ้มที่จุดศูนย์กลางของเสานะครับ ไปยังวงกบ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ขึ้นระยะห่าง 1.0854 นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการให้ตัวเลขหลังจุดทศนิยมนะครับ มันมีจำนวนมากเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนคุณสมบัติได้นะครับ มาที่ตัว primary unit นะครับ แล้วก็มาที่ตัว precision นะครับ เลือกทศนิยม 2 ตำแหน่งหรือ 1 ตำแหน่งก็ได้นะครับ ในนี้ผมเลือก 1 ตำแหน่งนะครับ สำหรับตัวโปรแกรม AutoCAD นะครับ ก็มีปุ่มที่เราจะใช้บ่อยเลยในตัวคีย์บอร์ดก็คือปุ่มตัว ESC นะครับ ที่อยู่ด้านมุมซ้ายบนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อที่จะยกเลิกคำสั่งต่างๆนะครับ อย่างกรณีนี้ผมเลือกเส้นนี้นะครับ เส้น grid ตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ ผมก็กด ESC นะครับ การเลือกก็ถูกยกเลิกไปนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใช้บ่อยมากนะครับ โอเคครับสำหรับการใช้งาน AutoCAD เบื้องต้นนะครับ เพื่อการเขียนแบบนั้น ก็ยังมีรายละเอียดมากนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยความฝึกฝนนะครับ หรือใครสนใจที่จะอยากจะรู้เรื่องของการใช้งานตัวโปรแกรมนี้ ละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ สามารถดูที่คลิป YouTube นะครับ ในตัวท้ายบทเรียนบทนี้ได้สำหรับบทเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผู้เรียนพร้อมแล้วนะครับ สามารถที่จะไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทได้เลยครับผม